สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้รายการเกษตรหันพาตะลอน เรามาตะลอนกันที่นี่ค่ะ อุทยานแห่งชาติเขานันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศของน้ำตกนะคะ ว่าจะสวยงามแค่ไหนวันนี้เราจะพาไปสัมผัสธรรมชาติกันค่ะ ตามไปเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะแล้ววันนี้ได้พามาชมบรรยากาศธรรมชาติจริง ๆ ค่ะ นี่ มาดูกันเลยค่ะคุณผู้ชม อันนี้เขาเรียกว่าปลาแงะนะคะ ตัวโตมาก นี่คือความอุดมสมบูรณ์นะคะของน้ำตกที่นี่นะคะ แต่เสียดายค่ะคุณผู้ชมคะที่เรามานะคะ วันนี้น้ำน้อยไปนิดนึงคือบรรยากาศนะคะ ของธรรมชาติจริง ๆ ค่ะ
ก็ปากมันดีแกล้งทำเป็นเข้มแข็ง ก็แกล้งทำเป็นพูดแรงขอแยกทาง ฉันขอพักใจเอาไว้ชั่วคราว และเก็บกระเป๋าขอไปให้ไกลห่าง